เดินหน้าเลือกตั้ง สว 57 นะครับพาไปดูความเคลื่อนไหวของกกต.หลายจังหวัดนะครับเร่งรณรงค์ให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสวหลังการเลือกตั้งล่วงหน้านะครับมีผู้ใช้สิทธิ์น้อยด้านคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม 889 ล้านบาทสำหรับการจัดการเลือกตั้งสวร้อยโทหญิงสุนิสาเลิศภัควัฒน์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่กกต.ขออนุมัติกรอบงบประมาณในการจัดการเลือกตั้งสว 30 มีนาคมนี้เพิ่มเติม 889 ล้านบาทเนื่องจากงบประมาณไม่เพียงพอในการจัดการเลือกตั้งเพราะเดิมกกต.ขออนุมัติกรอบงบประมาณรวม 2,800 ล้านบาทแบ่งเป็นงบประมาณประจำ 1,400 ล้านบาทและงบเหลือจากการจัดการ งบเหลือจ่ายจากการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 511 ล้านบาททั้งนี้สำนักงบประมาณรายงานว่าการเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์กกต.ใช้งบประมาณไป 3,200 ล้านบาทนอกจากนี้ที่ประชุมครม.นะครับก็ยังกำชับกกต.และสำนักงบประมาณถึงการนำเสนอขออนุมัติค่าใช้จ่ายจัดการเลือกตั้งทั้งสสและสวต้องมีบรรทัดฐานมีความชัดเจนและกรอบวงเงินในการนำเสนอต่อครม.พิจารณาเนื่องจากค่าใช้จ่ายจัดการเลือกตั้งมีทั้งงบประมาณประจำงบประมาณปกติและที่จะต้องขออนุมัติจากครม.ส่วนกกต.จังหวัดนครราชสีมาเร่งประชาสัมพันธ์หลังการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ 23 มีนาคมมีผู้ใช้สิทธิ์เพียงร้อยละ 3.75 โดยวันพรุ่งนี้นะครับจะจัดเวทีแสดงวิสัยทัศน์ของผู้สมัครสวทั้ง 6 คนโดยคาดว่าจะช่วยกระตุ้นให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 30 มีนาคมนี้มากขึ้น ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับได้มีการเปิดโครงการรณรงค์การเลือกตั้งสวโดยมีพลเมืองอาสากกต.ร่วมประกาศเจตนารมณ์เป็นจังหวัดอุดรธานีเมืองคนดีไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงโดยผู้สมัครทั้ง 7 คนยังได้ลงนามสัตยาบันร่วมกันด้วย ขณะที่กกต.จังหวัดยะลานะครับก็จัดอบรมความรู้เกี่ยวกับระเบียบขั้นตอนและกฎหมายการเลือกตั้งให้แก่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อเตรียมความพร้อมและให้การจัดการเลือกตั้งสวเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์เที่ยงธรรม แม้หลายคนจะมองว่าสวจะไม่มีอำนาจช่วยเหลือประชาชนได้เท่ากับสสแต่หากพิจารณาตามรัฐธรรมนูญสวถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญกับการรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณกาญจนาสมบูรณ์ตัน
หลายคนคงยังสงสัยว่าสวนั้นมีความสำคัญและมีบทบาทอย่างไรในสภา ซึ่งจริง ๆ แล้วหน้าที่ของสวนั้นนับว่ามีความสำคัญต่อระบบรัฐสภาเป็นอย่างยิ่งครับ เพราะจะเป็นผู้ที่กลั่นกรองกฎหมายที่มาจากสสให้ถูกต้องเหมาะสม เพื่อประโยชน์สูงสุดของชาติและประชาชน
สปอตรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวในวันที่ 30 มีนาคมที่ถือว่าเป็นการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งในรอบ
นี้ยังเป็นผู้ที่คอยตรวจสอบ คุมการบริหารราชการแผ่นดิน เพื่อไม่ให้รัฐบาลเอื้อประโยชน์
6ปีซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
และยังมีหน้าที่ให้ความเห็นชอบบุคคลเพื่อเข้าดำรงตำแหน่งในองค์
พยายามสื่อให้เห็นถึงความสำคัญของตำแหน่งสว
มุมมองที่ท่านคุณเรืองไกรได้มอง
ที่แม้จะไม่มีความใกล้ชิดหรือคลุกคลีกับประชาชนไม่เท่ากับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสแต่ตำแหน่งสวโดยเฉพาะที่มาจากการเลือกตั้งถือเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งในกลไกระบอบประชาธิปไตยของไทยหากพิจารณาลงไปในรัฐธรรมนูญ
เป็นมุมมองของนักกฎหมายของ
หมวดที่ 6 ว่าด้วยรัฐสภา ได้กำหนดหน้าที่ให้สมาชิกวุฒิสภา มีหน้าที่ตามกลไกของฝ่ายนิติบัญญัติ 4 ด้านหลักๆเริ่มตั้งแต่การทำหน้าที่เป็นสภาสูง
ผู้ที่กลั่นกรองกฎหมายที่มาจากสสให้ถูกต้องเหมาะสม
กลั่นกรองกฎหมายที่สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาให้ความเห็นชอบเพื่อให้การออกกฎหมายเกิดประโยชน์กับประชาชนและประเทศชาติมากที่สุด
เพื่อประโยชน์สูงสุดของชาติและประชาชน นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่คอยตรวจสอบและควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน
นอกจากการกลั่นกรองกฎหมายแล้ว สวยังมีหน้าที่ในการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารให้การทำงานเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนและป้องกันการทุจริตคอร์รัปชันเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้อง
กรองกฎหมายที่มาจากสสให้ถูกต้อง
รวมไปถึงการทำหน้าที่ในการคัดกรองและให้ความเห็นชอบแต่งตั้งบุคคลมาดำรงตำแหน่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
เพื่อประโยชน์สูงสุดของชาติและประชาชน นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่คอยตรวจสอบและควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน
อาทิกกต. ปปช สตง. ผู้ตรวจการแผ่นดินศาลรัฐธรรมนูญ
เพื่อไม่ให้รัฐบาลเอื้อประโยชน์กับพรรคพวกของตน
และเมื่อสวมีอำนาจหน้าที่ในการแต่งตั้งบุคคลต่างๆเข้าทำหน้าที่ในองค์กรตามรัฐธรรมนูญแล้ว
เข้าดำรงตำแหน่งในองค์กรตาม สำคัญ
สวก็มีหน้าที่ในการถอดถอนบุคคลดังกล่าวเช่นเดียวกัน
การเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
หากประชาชนเห็นว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และจริยธรรมอย่างร้ายแรงได้
ไม่นับรวมการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้อีกด้วย
สำคัญและมีบทบาทอย่างไรในสภา
การเลือกตั้งสวในวันที่ 30 มีนาคมนี้ จึงถือเป็นกระบวนการเติมฟันเฟืองที่มีความสำคัญตามระบอบประชาธิปไตย กับการเลือกคนดีเข้ามาทำหน้าที่เป็นหูเป็นตาแทนประชาชน ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารและองค์กรตามรัฐธรรมนูญ ให้สามารถเดินไปในแนวทางที่ถูกต้องตามระบอบประชาธิปไตย กาญจนาสมบุญตัน NBT News Focus
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีสมาชิกวุฒิสภาได้มากที่สุดของประเทศนะครับโดยมีจำนวน 20 คนจากทั้งหมด 77 จังหวัดส่วนสนามเลือกตั้งที่มีสีสันการแข่งขันอีกพื้นที่หนึ่งคงจะหนีไม่พ้นจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งนายขวัญชัยไพรพนาตัดสินใจลงส่งภรรยาคู่ใจนะครับลงชิงเก้าอี้นี้ในสภาอันทรงเกียรติชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวพร้อมกันทั่วประเทศทั้ง 77 จังหวัดที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคมนี้ พื้นที่ที่มีจำนวนสวมากที่สุดคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งมีจำนวนสมาชิกสภาสูงได้ทั้งหมด 20 คน โดยจังหวัดที่มีจำนวนผู้สมัครมากที่สุดคือจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งมีผู้สมัครมากถึง 15 คน แต่ที่ฮือฮามากที่สุดหนีไม่พ้นการแข่งขันที่สนามอุดรธานีที่ถือได้ว่าเป็นเมืองหลวงของกลุ่มนปช. โดยการเลือกตั้งหนนี้นายขวัญชัยไพรพนาประธานชมรมคนรักอุดรส่งภรรยาคู่ใจนางอาภรณ์สารคำลงชิงชัยซึ่งต้องแข่งขันกับนางอมรรัตน์ชัยนามประธานกลุ่มสตรีอำเภอหนองวัวซอนายสมคิดหอมเนตรนักวิชาการอิสระที่มีบทบาทออกมาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการถูกหลอกลวงไปทำงานต่างประเทศ รวมถึงอดีตข้าราชการบำนาญอีก 4 คน ส่วนสนามเลือกตั้งเมืองดอกบัวจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองนักปราชญ์ราชธานีก็มีไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันระหว่างนายสมชายเหล่าสายเชื้อประธานกรรมการบริษัทโตโยต้าดีเยี่ยมซึ่งเป็นโชว์รูมรถโตโยต้าใหญ่ที่สุดในเอเชียและมีความสนิทสนมกับนักการเมืองทั้งสองขั้ว ขณะที่คู่แข่งขันสำคัญอย่างนางณัฐนิชาเพิ่มทองอินก็มีดีกรีเป็นภรรยาของพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินอดีตปลัดกระทรวงกลาโหม และเป็นอดีตนายกเทศมนตรีตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนใครจะเป็นผู้คว้าชัยในการเลือกตั้งครั้งนี้คอการเมืองให้น้ำหนักไปที่ฐานคะแนนเสียงจากกลุ่มการเมืองว่าจะเทคะแนนให้กับผู้สมัครคนใด สำหรับการแข่งขันในสนามเมืองดอกบัวยังมีความเชื่อมโยงกับสนามเลือกตั้งเมืองบั้งไฟยโสธร ซึ่งนายสมชายเหล่าสายเชื้อส่งนางประยูนเหล่าสายเชื้อผู้เป็นภรรยาลงชิงชัยซึ่งหากได้รับการเลือกตั้งทั้งสองคนคงไม่แคล้วถูกวิจารณ์ว่าเป็นสภาผัวเมีย อย่างไรก็ตามนางประยูนคงต้องแข่งขันอย่างหนักกับนายวิทูลวงศ์ไกร อดีตสสยโสธรหลายสมัยซึ่งมีฐานเสียงมากพอสมควรโดยผลการเลือกตั้งที่ออกมาจะเป็นข้อพิสูจน์ว่า ระหว่างคนที่คร่ำวอดบนเส้นทางการเมืองกับนักธุรกิจที่มีกระสุนเต็มคลังแสงคนยโสธรจะตัดสินใจเลือกใครไปทำหน้าที่ในสภาอันทรงเกียรติ ทีมข่าวภูมิภาค NBT News Focus